นี่เด้นี่เด้เฮ็ดดินนี่
ค่อย ค่อยย่างไป
ไปเอาใส่กระตาไว้
โอ้ยจะเป็นงาม
อ่า
งามคือคำนี่เทวดา
เออปาดว่าไดคำอีดีไปเลยเอ้าลงใส่
เขากระตาละใกล้ล้างเป็นค่ำนะหัว
<laughs>
ด้วยเดะนะฮะ
หน่วยดิ
ห่วย ตั้งกล้องบุญแล้วนะ
อ่ะเด้อพี่น้องซอยเบิ่งให้ได้ว่าว่าทางฝั่งไทยเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
ดอกเอาไปให้แม่เพชรเบิ่งก่อนที่ว่า
ช่อง NOMNAEM Channel ว่าซั้นว่าซั้น
สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้พบกับน้องแนม Channel เฮาอีกแล้วสิพามื้อนี้ซะแม่สิพาเข้าไปแล้วสิไปหาเฮ็ดเดี๋ยวนี้นี่สิไปหาเก็บเฮ็ดมาแกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้ที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้แต่ฝั่งไทยแต่จังหวัดอุตรดิตถ์หั่นเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นตาได้เฮ็ดอยู่ <laughs> ซะแม่
ไปเที่ยวขาว
ได้ดอกกระเจียวเบิ่งเนี่ยเอ๊ะแม่ได้ดอกกระเจียวขาวใช่ไหม
โอ้ดอกกระเจียวขาวอะไร
น้อยเนาะนี่ดอกกระเจียวขาวพี่น้องนี่นี่ดอกกระเจียวขาวนี่ว่ะงามไม่ดอกกระเจียวขาวอ่ะเอาเขามาปลูกเอียงอยู่นี่แม่ปลูกตูบนั่งบ่มีคนอยู่บ่เดี๋ยวพูดได้ไปละ
โอ้โอ้ยอยู่ดีๆเนี่ยเถอะ
มี <laughs> เอ่อเอาอุปกรณ์มีมีแอลกอฮอล์แล้วก็ยาดมเนาะพี่น้องเนาะยาดมแล้วก็น้ำกิน <laughs> วิ่นบ่ได้หยัง
หอบหอบ
อ๋อก็บ่ขึ้นก็อยู่นำหมู่นี่ติ
เออคือน้ำมันจะจะได้ปวดไปหอดแสนบอตัวนี้มันเพียงมันเป็นยังไง
บ่
ขึ้น
โอ้นี่เดี๋ยวพี่น้องอ้อมแถวนี้เนาะมานั่งพักก่อนนี่
กระตูคู่บาจริงๆครับ
บ่ กระตูคู่บ่าบ่แม่
เออกระตูคู่บาบ่เสือเสือสีดำไรมันอัพมันหอนจริงมัน
ผมบอกแล้วว่าบ่ให้ใส่เวลาเราไปป่าอิหยังบ่ใส่สีดำมันอับ <laughs> เออ
มีไปไปย่างน้ำกรดเอื่อยสิ
ไปย่างก่อนพี่น้องย่างก่อนบ่ทันหลายปานใดได้อยู่บ่บ่พูด
เฮ็ดน้ำเลยจ้ะ
ไป
เจ้าอ่อนตียางไปนั่งเหลือก่อน
กระบุบแถวนี้ก็บ่มีบ่วะต้นกระบุบ
เออที่นี่ไปดินแล้วนะ
อืม จึงงงไปทางผุนเนาะ เอ้า หมาอีหยังอันนี้
บ่จักเลยจักให้มันมาอีหยัง
อืม จะเป็นหมาอีหยังพี่น้อง
มาอีหยังนี่พุด
โอ้ มีสัตว์มากินอยู่นี่
เนาะมันกินได้
อืม
ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวหลายๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสมงามจ้ะเนาะดอกกระเจียว
<laughs>
ไปปลูก
ไป
เป็นดอกไม้
บ่งตัวใหญ่
ลูกหลานกระเถาจ้ะ
เออ โอ้ตัวใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ลูกหลานกระเถาจ้ะ มึงได้
เออเบิ่งอยู่ เฮ้ย มอสิ
บักอันนั้นน้องมันหูแล้ว
มันเขาเอาเบิดเด้อบ่
เขาเอาหมดแล้วลูก บ่งกิน
อ่ะมันเฮ็ดอิหยังอะนะ
เฮ็ดอิหยัง
พอเรามาเฮ็ดดินมาแม่
<laughs>
ตัวงามเด้อเด้อ
เออบ่แม่นเฮ็ดเบื่อนี่เนาะ
เฮ็ดเบื่อนติ
เฮ็ดเบื่อบ่
เฮ็ดเบื่อเฮ็ดเบื่อข่อยว่าเฮ็ดดิน
เอ ออืม ไปไปขึ้น <laughs> ไอ้พูดร้อยน้ำทางเจ้าผู้ใดสินำทางไปนั่นนี่เด้
มันนั่นแหละเฮายังมัน
<laughs>
เฮ็ดกินบ่ได้ว่าหั่น
ยังบ่ทันเห็นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเนี่ย มาเอาบ่ทันเขาเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิย่างขึ้นไปอีกก่อนเทื่อมันมีเนาะพี่น้องเนาะ ย่างขึ้นไปอีกน้อยนึง บ่น้อยเด้เนาะย่างขึ้นไปอีกสูงอยู่ได้นี่ <laughs> แม่เฒ่าติ้งนี่ก็หาแต่แนวให้นมแนมเฮาว่า
เออ
<laughs> เกือบเกือบ หมอ เบื้องเดียวกันนี่บ่กับพุด
เบื้องดินเฮาพุ่นน่ะ
โอ้ เฮาก็ไปพุ่นเป็นหยัง
ไป
ไปฝั่งพุ่นไป
ไปลงไปฝากพุ่นน่ะ
อืม
เออข้ามไป ไป
ไปลงไปคืนพี่น้องไปหาบนไม้บนนี้บ่มี <laughs> วันนี้บ่มีไปหาบนใหม่ก่อน
มีคนเอาไปกินบ่
เฮ็ดดิน นี่เขาว่าเฮ็ดไร
ฮะ
มันออกเป็นหมู่คือเฮ็ดนี่
เฮ็ดไหล
เออทาย
เบิ้ง
ลองเอาเนาะเอาไปให้เพชรเบิ่ง
เออลองเอาเบิ้งเบิ้งเอาไปให้แม่เพชรเบิ้ง
เพราะว่ามันเป็นเพชรไหลว่าแกงใส่หน่อไม้อะ
เออ
นี่พี่น้องผู้ใดหูซอยบอกเด้อนี่ว่ามันเป็นเฮ็ดอีหยังนี่ ทางฝั่งไทยเพิ่นกินนี่บ่นี่
มันคือสีงาม
เจ้าสิว่าโอ้ยเฮ็ดเบื่อกูคิดว่าจ้า เอฟ ซี สิว่า นี่พี่น้องมันเป็นเฮ็ดแนวนี้เนาะมันกินนี่มัน
งามงามเนาะ
เออ
งามแล้วบางทีคือดอกไม้
กินไรบ่นี่
งาม
นี่
อืม
งามจริงงามไอ้ดี
เบิ้งหั่นแม่
คือดอกไม้นี่
นี่คือดอกไม้นี่พี่น้อง
คือเห็ดปวกเนาะแต่ว่าเพิ่นหักเป็นสีเหลืองเนาะ
เออมันออกเป็นหมูคือเฮ็ดปวกแกหน่อย
โอ้ยจะเป็นงาม
อืม
ได้จังหวะ
งามคือค่ำนี่เทวดา
แม่จังหวะ
เออปาดว่าไดคำดีๆเพิ่นเด้อเอ้า ลงใส่
เขากระตาละใกล้ล้างเป็นค่ำนะหัว
<laughs>
ด้วยเดะนะฮะ
หน่วยดิ
ห่วย ตั้งกองบุญแล้วนะ
อ่ะเด้อพี่น้องซอยเบิ่งได้ว่าว่าทางฝั่งไทยเอิ้นเฮ็ดหยัง
ลองเอาไปให้แม่เพชรเบิ่งขอยคิดว่า
เอา
นี่
สงสัยว่า
สิกตาพอนะนะ
สงสัยว่า
เออเอาใส่กระตาเบิ่ง
สงสัยว่ามันเฮ็ดไรแน่นอนนะ
กินได้บ่นะ
อืมเพราะว่ามันมีเฮ็ดคล้ายๆกับตัวนี้แหละเขาเอาไป
โอ้
แล้วมัน
นี่
โอ้งามอีหลีเนาะ
มันดอกงาม
เออตาอีดีเด้
แบบนี้แหละว่ามันอยู่เป็นแผ่นนี่
กินบ่ได้ก็สะอ่อนนะเพิ่นงาม
เออกินบ่ได้ก็ลองเอาไปเบิ่ง นี่ เนาะเลย
โอ้ยงามอีหลีก็แห้งเลย
หลายอีดี
เขาอยากเก็บแต่เหมือนนั้นนะเก็บซะมัน
เห็นจะเป็นคือค่ำเนาะ
นี่เนาะเป็นน้อยๆเนาะ
สองสามหมอ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดดินเฮ็ดดินเอาอยู่บอกตัวนี้กินได้แล้วนี่
นี่ เอา
นี่โอ้ยออกพอดีงามเลยนี่
ทาย ทายบ่ลูก
ใส่ใส่เบิ่งค่ะ
นี่ปูนะ
เดี๋ยว
เฮ็ดดิน
งาน
ตั้งแต่หาจุดตัดเนี่ย
เดี๋ยวนะ
งามอืม
เออ
คอยตองมัน
เออเอามาพูดไทยเนี่ยพูด
นะ
อืมมาทางเลยจ้ะ
เออ
ไม่รู้เขาจะเก็บเฮ็ดอัน
นี่เลยลูก
นั่งกิน
เบิ่งทำไม
เดี๋ยว
นี่บ่
เออ
เอาออกเลยเนาะ
เออ
นี่
เออเอา
เด้พี่น้องโอ๊ย
ไปทาง
บ้าว่าสิบ่ไหลเนาะเฮ็ดดินนี่นี่นี่
เฮ็ดดิน แล้วก็ตาตัวนั้น
เอาใส่กระตาไว้
แต่ยังว่าดินเป็นตะออกนี่มันดินงามเลยดิ
โอ้ยงามอีหลีเฮ็ด
อืม
อืม
ได้ดอกหนึง
เดี๋ยวดอกนึงพี่น้องนี่นี่เด้เฮ็ดดินนี่
ไป ไปย่างไป
ไปเอาใส่กระตาไว้
มันแม่นเลย ใจน้ำเหลือง ไปเถอะ
ใส่ข้าวเจ้าตีตัวนี้
อือคือคืออันนั้นมุนนะคือ
อืม
มุนบ่
ไปใส่น้ำเหลืองก่อน
เออ
มันจะบ่ปนก็เฮ็ดอันนี้
ยางมายางมาเขาจึงไปล้างเอาไป
เดี๋ยวว่ามันกินบ่เป็น
ฮะเออมามามาสิปนกันนะเอามาบ่
ได้ไหมตัวนี้มันกินเป็นนะเสียงขนมใหม่เลย
อืม อ่ะ
อืม
มาตุกหนามหันมาถึงตุกหนามเลย
ฮัลโหลแม่ ไม่เชียงกันนะ
ฮะ
ขาวๆหน่อยแม่
ใส่
มึงขอเบิ่งก่อนดิ
ไม่เคยเห็น มันเห็นเห็ดหนาสีไข่อะไร เอาไปแม่
โมแม่นใหม่ๆ ฮะ
เออ
เห็ดปวกแดงนี่พี่น้อง
เออเฮ็ดปวก
เฮ็ดบวกเขาดอกวะเฮ็ดบวกงามแหน่
นี่นี่ เห็ดปวกแดงนี่เห็นบ่
ปวกแดง
ห้าใหญ่บาน
นี่เด้นี่เด้นี่
อยู่ใส่เด้เมื่อนั้นอยู่มาใกล้ๆหนึ่งก็มีเพชร
หมอมันได้เท่าเดี๋ยวน้อยเนาะแม่เนาะ
เพชรกี่เด้
ก็ได้จังสี่แหล้วลูกเก็บเห็ดเจ้ามันนั่นแหละก็จังได้
อืม
แม่นมัน
โอ้
กิน
ใหญ่กันไปแล้วนี่
สร้าง สร้างเขาสิได้ขายเนาะ
เออทราบเขาสิได้เงินลูกเอ้ย
อืม
เฮ็ดจังได๋บานเพิ่นบอก
เอาตุกน้ำฝากกับพุดไว้
เมื่อนั้นมันใหญ่ไปแต่ว่าเฮ็ดอันนี้บ่ใหญ่
เอาพุดฝากเนี่ยตุกน้ำ
อุ้ย
เห็นหรอบ่
ของคือก็นั่งกินนี่
เอาเลยเอาเลย
เอาต้องบ่งเหรอ
เอาเอาบ่เอาตัวไทยตัวทั้งบ่งเพิ่นกินหั่น
สิได้
ขอแน่อีพ่อเอ้ย
นี่เดี๋ยวเฮ็ดปวกแดงคือกัน แต่ว่าเถาไปแล้ว
เออจ้ะ
นี่เพิ่นกำลังกิน
เออเอาเขาก็เอาเด้อ
โอ้ หวังเพิ่นก็เรื่องกินนี่ดีเลยพี่น้องโอ้ย
โอ้ ยขอได้เด้ออีพ่อเด้อกินแซ่บกินนัวเนาะมาหยาดค่อยกินเนาะจักก็ได้เนาะว่าติ
เฮ้าวันที่มาเอาแล้วกิน
เฮานี่ติมาหยาดเพิ่น
เอาที่ไม่หยาดเอา
เออ
นี่เด้
ดี
เอาเบิดเบิดด้วยกันก็เอาเด้อ
เฮ็ดปวกแดงเนี่ยพี่น้องเด้อ
เอาไว้เพิ่นกินช้าการเฮ็ดกะบาบแล้วก็มากินพอเล่า
<laughs> เออเอากินนะ เจ้าสิหายว่ามากินของเพิ่นเนาะ
เด้อ ไอ้สิมา
เบิ้งมีอยู่บ่อยู่นั่น
อันนั้น กูกินอยู่ก็มาเอาของโกแล้วใช่ไหม
ใหญ่เป็น
ใส่เจ้าแม่
เด้
สองดอก
สอง ดอกก็
โอ้เออเอาเก็บเก็บเบิดนะหน่อยไงก็เก็บเบิด
ไป
อ่า
ไปขึ้นไปเถอะเขาไปยางไปท่าไป
เห็นอีกบ่ ไปขึ้นเทิงมานี่
มึงแล้วแล้วบ่เห็นน่ะติสิสิจังได
คือบ่ไทย อ้าวค่อยเปิดซื่อๆเนาะ
ใส่เบิ้งเอามาเบิ้งทำไม
อันนี้เดี๋ยวค่อยเปิด
ได้อีกแล้วโอ้ใหญ่
ได้แล้วไว้
เออ
อยู่ได้นี่เออ
เอาแล้วไว้มันแข็งค่อยเปิดง่ายมาเอิงยานี่มันใหญ่ไปหัน
นี่พี่น้อง ได้อีกแล้ว
อ่า
เนาะ
ไป
เฮ็ดปวกแดง
นะไปกระตา
แต่สะอ่อน
เอาใส่กระตาก่อน
คือมาออกบัวลายเลยสิเนาะเอ้ย
ได้กระเจียวขาวมาปลูกกกหนึ่ง
เมื่อหนาจังมาคุดเอามาปลูกเป็นอันดอกไม้
กระเจียวเออแม่ปลูกเอามาปลูกโกกระเจียว
เด้ได้ลูกได้กกหนึ่งกระเจียวขาวพาไปปลูกเป็นแบบนั้น
อืม เขาจะขึ้นเทิงไหมบ่
อืมไป
มันสิอยู่ไสอีกเนาะ
สิขึ้นเทิงก่อนพี่น้องไป
อยากได้
ไปเรื่อยๆที่ว่าลูกไปไปหาแล้วที่มันขึ้นง่ายนี่ลูก
หาเบิ่งแล้วมันก่อนเพราะว่าเฮามาสะ อืมเฮามาสะก่อนเขาเนาะมื้อนี้เนาะ
มันสิขึ้นตัวใดขึ้นตัวที่มันงาม
ก็ดอกอันสั้นก็มี
ขึ้นดอกอันนี้งามเนาะ
อืมโอ้ยสบีนี่กะเว้ยสักกี่เดือนไงยางน้ำทางเบิ่งว่าพี่
โอ้ย ของสีปะเทาแล้ว
ไปละสบีไปละคือขากว่ะ
คือเขาหาเป็นเขาก็ได้ไม่เข้าไปหาไป
หาบ่ทันเป็นเนาะพี่น้องเนาะลองมาหาจะซื้อปกติไปหาแต่กระบูบกระบูบมันหาง่าย
เออ โอ้ยกระบุกขันรับตากระจักบ่
กระบูบมันหาง่ายเนาะ
ไปไปลุกขึ้นไป
มันบอกที่อย่างนี้บ่บาง
เออ
ได้อยู่พอน้อยพอแกงหั่นแหละหันดิดิมีหยังฮะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เอา
มีมีแน่เออ
ครึ่งก่อน โอ้มี
นี่
เน่
หนาม
เฮ็ดดินเฮ็ดดิน
นี่พอ ดินเออ
เด้พี่น้อง เฮ็ดดินเฮ็ดดินเนาะเขาเอิ้นเนาะ
อันนี้เฮ็ดดิน
เมื่อยบ่นางงามเมื่อยบ่นางงามเมื่อยบ่นี่ไปย่างย่าง เดี๋ยวสิย่างส้นแข้งส้นขาอยู่แม่อะไรตีเอ้ย
ไม่จะออกอยู่ดี
บัดตัวเฮ็ดสีแดงนี่เฮ็ดเบื่อบ่
บ่หานกินนะแต่ว่ามันเฮ็ดเอาไป้กินเลยเฮ็ดน้ำหมาก
โอ มันมีสีแดงซ้ำๆอยู่บ่น่ะ
เฮ็ดน้ำหมาก
เออ
สามแดง
อืม
เฮ็ดหมาก เฮ็ดน้ำหมากโอ้ยขี้น้ำหมาก
หลาคอยถึงเด้อ
โอ้ย อึบ
โอ้ฟังนี่นะเฮ็ดปวก
โอ้สูงเว้ย
เออเฮ็ดออก
มีอย่างแม่
เกิบอีแม่นี่
ใส่เกือบจ้ะ
ดี
เออ มันก่อน ฮึบ
ถ้าก็ไม่เฮ็ดกระดิ่งแบบนี้แล้วออกดีดี
อ้าว
หามนนั่งกัน
เอาหาหมนนั่งก่อนพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องเริ่ม มาบีเบิร์ดเด้อขวดน่ะมันละมุนได้เด้อขนาดนั้นนี่มันมุน
พัก นั่งพักผ่อนก่อนเลยนี่ได บักสูงสูงหนึ่งอยู่เปิดอ่ะ
มันนี่แล้ว
เจ้านายเขาไปหาอีกได้น้อยเดียวนึงเนาะพี่น้องเนาะหาอีกน้อยหนึ่ง
แหน่มียังจะฮักแค่กันเออมันใจเฮือนเที่ย
หาพ่อให้ หาพ่อให้ได้แกงนี่แหละ เอามาไปหนามากินเนี่ย
แม่ของที่เราสองเพราะว่า
กันบ่กันนี่แหละ กันมันจะสิอันนี้อยู่บัดนั้นว่าสิให้ท้าวอาลีไปลงเฮือน
ไปพี่น้องไป ลงแล้วบัดนี้ได้นั่งพักผ่อนนี่ก็สิลงไปได้บัดนี้โอ้ยบักสูงสูงนึงพวกพี่น้อง
เออบอนเฮาขึ้นมา
เออบ่น่าขึ้นบ่เฮาขึ้นมาแต่คลิปก่อนๆแต่กี้ๆหั่นเนาะ
แหน่เลี้ยวเห็นเฮือนเฮาคือเก่า อันนี้เฮือนไผนี่เฮาเลี้ยวไป
งานผู้ใดงานครูบาติ กุฏิครูบาบ่ ไปไปไป ต้นไม้ก็มีน้ำอีกเด้อเว้ย
นี่เบิดทุกอัน
อืม
ว่างเรื่องสถานเกือบจะคันเด้อนะ
เอาให้ซะแม่นางลงไปก่อน เออย่างน้ำกันนี่แหละ ยุ่งหลายเลยพี่น้องเอ้ย ยาไตยุ่งก็ยาฉีดยุ่งกับเบิดบ่ได้ซื้อมา อ๊บ
เอ้ยมันมันได้ยินกินเฮาสีขาเสือมันก็ แบบนี้ อันนี้ เออเออ
ได้อีแล้วบ่
คอยหาไปนี่
บ่ผ่าปิดติเอ้ยเบิ่งเดี๋ยวพูดเอาออกมาแล้วบ่ ระวังเลยซะแม่เฮ็ดดินนี่พี่น้องอ้าวใครอยากเห็นเฮ็ดดินนี่นะ
บ่งกือก็กินนะ
บงกือก็กินน้ำนี่เด้นี่เด้มันกินออก <laughs> มาเอาน้ำหลังคนได้นี่น้ำแล้วมาเด้
เออปั้นกันกินนี่แหละกินแต่เดียว
อืม หาเถื่อทำอิฐเด้เนาะ หาเถื่อทำอิฐกะนี่น้อยๆนึง
ลงลงจะมีเรื่องลงได้วะ
เอาแม่เอามาใส่กระตา
ลงหนึ่งลงหนึ่งได้วะ นี่นี่
ทางกันยากพี่น้องตรงใน
เบิ้ง
น้องแนมก็จับกล่องติ่งเลยอยู่เนาะเอาให้แม่ลงก่อนไปปง ตัวฝ่า ขั้นได้ได้บัดนี้ขั้นยุ่ง
ท่านแล้ว หาทางลง
หาทางลงก่อนพี่น้องเอ้ยมันทางมันอย่างยางเนี่ยจับกล่องกระติ่งงองๆแงกๆเนี่ยได้นี่
เหยียบขี้เพี้ยนเลย
ไปไปละ
มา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 ชนะ
เอาเนาะพี่น้องตอนนี้น้องแนมก็สิปิดคลิปก็อีกก่อน
หัว
ไล่เฮ็ดแต่น้อยเดียวเนาะ
หัวยื้อหัวหยื้อ
หัวหยือหัวหยือว่าไล่แต่น้อยเดียว
เออเนาะ
แล้วก็ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่พากันมาหาปกติไปหาแต่อันต้นกระบุบแล้วมันก็หาง่ายแต่ว่าเฮ็ดนี่นึงเฮาบ่ทันเขาแล้วก็น้องแนมก็บ่ได้ตั้งใจมาหาแต่เช้าว่าสิคิดว่ามันคือสิมีหลายฝนมันพวมตกหั้นเด้พี่น้องแต่แท้แม่นคันเฮาบ่ฮู้แล้วมันเฮาก็บ่ได้กินเนาะ ก็ความรู้ว่ามันหายากกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อหายากอีหลีเด้อ
บ่ยากเนาะคันมันเป็นจุ่มมันก็บ่ยากอันนี้เฮามารุ่นหมู่
มันหักเป็น มันเป็นแล้ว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 ไป
เออคันคันวนเฮ็ดปัวมันจุ่มกันกับบ่อันนี้ดอกเฮาเอง <coughs> เฮามาละหมู่มัวไปเบิดแล้ว
เฮาหังมารุ่นหมู่เออหมู่เอาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ
ก็ย่างพอดีได้ซ้ำพอได้แกงน้อยนึงนี่แหละมะมีอีสังแหน่นี่พี่น้องนี่
อะ มุยูมายะ
เด้เฮาก็ได้หลายอยู่นี่เด้ได้ต้นกระเจียว
เออ
ได้หลายอันแกงอันเด้พี่น้องอะ
ซ้ำพ่อได้อยู่ซ้ำพ่อได้แกง
มื้อนี้ก็ขอ ให้ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อสิ แปดพัน ซับสไครบ์แล้วกะอันนั้นโอ้ยสบีไปลิ้นน้ำอันนี้เบิ่นมือเบิ่นเวียน อืมอันนี้เบิ่งเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ย
โอ้ยกระโปดกระเรือ
กระโพดกระเรือหั่นน่ะพี่น้องเห็นหมดเลย ปูนไปแล้วไปแล้ว เนาะพี่น้องเนาะกะขอให้มีความสุขหลายๆเนาะวันหยุดเบิ่งคลิปน้องแนวสำหรับแต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้ที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้เนาะหน่อไม้ตากแห้งเนาะพี่น้องใส่ใส่เฮ็ดเฮ็ดปวกเฮ็ดดินเฮานี่แหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งการ อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะน้องแนมสิพา อันนั้นเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้แซ่บๆว่าซั่นว่าซั่นอ่าสำหรับมื้อนี้น้องแนวขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย NOMNAEM Channel ว่าซั่นว่าซั่นปิดคลิป <laughs>